เดี๋ยว ยิง
ดูดูพ่อคัดดีๆแล้วให้พ่อเปาคัดให้ดีๆแล้ว โอ้โหปุ่นน่ะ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 อุ้ยชอบครับชอบ
เดี๋ยวนั่งลงนั่งลงโอ้ เดี๋ยวอย่าขี้โกง โอ้หัวแสกหัวแสก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ อู้ดูดูดูอุ้ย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 เป็นอะไรครับ เป็นหนังครับ เจ้าแหนมตุ้มไปอาบน้ำเลยไป อาบน้ำไป
ตรงมีถังมั้งเนี่ย
เปียวถังไม้ผมอาบน้ำเลยพ่อเปา พ่อเปาเปียวถังไม้ผมอาบน้ำเร็ว
เดี๋ยวถังให้พี่มา
เปียวถังมาทางพี่ไหม
เนี่ย
ทางไหนทางพี่ทางพี่ก็ได้
ลงไปดิ แนวเราไป เอานี่
ไปทางฝุ่นก็ได้
เนี่ยพูดนะ มา เอามา
แต่ว่าสายยางมันหอดป่ะ
อ๋อ เอาเนี่ย
มาอาบน้ำปะอาบน้ำปะ
โอ้อะไรกัน
<laughs> นี่มาขโมยอ่อยเพิ่นนะมิง
มาถอยถอยถอย เอาพี่
ดูดูอุ้ยเสียงรถไฟมาพ่อ
หางจันไหม
พ่อเสียงรถไฟมาพ่อ
ถอยมา พี่ เอา
ไหลไก่ก่อนครับ
เฮ้ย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 เออป้องขาดเลย
จิจอบจิจอบจอบไปนี่จอบไปนี่
ไปทุกคน อย่าเนียนอย่าเนียนไปไป
อย่าเนียนพ่อเปาว่าอย่าเนียนมิงอย่าเนียน
ไป เอาพี่ ทำตาสิเลยใกล้ลอยแป๊บบอกป้องขาด มา
ไปแล้ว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 ไปไป สไลด์โค้งไปแล้วปุ่นนะ สไลด์โค้งไปแล้ว
พี่ นั่งดีๆมีว่าไปมา เลียนจะไล่โค้งไป มา ปวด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  ปวด
พ่อเปาปอกอ้อยให้ผมกินหน่อย เดินตามต้อยๆวิ่งตามต้อยๆนะคะ มาอาบน้ำเลยอาบน้ำตัวดำๆหน่อยโอ๊ะ
ไป ไป อาบอยู่เดือนบ่ อาบที่นี่ละ
แมน
ที่นี่ละ
มาพี่
ยังไม่มีขี้ดิน เป็นหญ้าไหม มันเป็นเรื่องหญ้าเลย คุณไปอาบอยู่คุณดีกว่าใกล้ๆสายยางถึงนู่น โอ้ย เดี๋ยว
จะหลากแล้วเร็วอ่ะ
หนักลากบ่ไหว
มิ่งชายบ้า ไปแล้วไปแล้วไปแล้วถังผมถังผมถังผมพ่อจะไปไหนพ่อจะไปไหน
เดี๋ยว
ดูดู
เดี๋ยว ยิง
ดูดูโอ้ย
ไป
โอ้ยสิเลนไอ้อย่างคือจากหนูแฮมสเตอร์ติมิ่ง
เดี๋ยวเราจะ
จะวิ่งเหมือนหนูแฮมสเตอร์นะคะ วิ่งในวงไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะไม่เจ็บกับพวกหูเนาะ
เรียนถัง
ที่ว่าไอ้หนูแฮมสเตอร์สิแบบว่าเพิ่นสิมีกรงแล้วมีแบบอันแนวแลนหมุนๆในอันในกรงไหม
วิ่งสร้างสวรรค์
มิ่งเหมือนจะวิ่งเหมือนไอ้หนูแฮมสเตอร์เลยนะคะนี่เมื่อกี้
เพราะว่า
เอาฝาไม่เห็นนะนี่ ไม่อาบน้ำเฉยๆ
ยึดไว้ก็ไม่ขี้หาย นี่
เขาจะอาบน้ำให้นะคะอาบน้ำให้น้องมิ่ง เฮ้ยเฮ้ย มีเสียงด้วยคึกคึกแล้วครับ อยากเล่นแล้วพ่อผมอยากเล่นแล้ว ช้างน้อยอยากเล่นน้ำแล้วครับอาการกระวนกระวายมากเลยครับ เฮ้ย รับตารับตารับตา
ล่างเขียวเนี่ย
ถูฟันออกหน่อยมิ่ง ตัวเป็นสนิมหมดแล้วแม่ว่าโอ้โหโชว์ครับโชว์โชว์ครับโชว์
เอา รับตารับตา
ตรงไก่ตาเลยนะเป็นสีสมๆที่จังสนิมนี่
เออ
คุ้มตาไอ้คุ้มตาดำ <laughs> มิ่งคุ้มตาแดง <laughs> มิ่งคุ้มตาแดงนะมิ่ง
รับตารับตารับตา
คุณแม่ก็ฟินฟินนะ มีหญ้ากินทั้งวันนะคะแบบเอาไปเลยลูกฉัน ฉันไม่เรียกหาหรอกคุณแม่ว่าอย่างนี้นะคะ ขัดหูน้ำหูน้ำ มึงหูนั่น มีแต่ขี้ตมเลย
โอ้ขัดตัวได้ดีนะ โอ้คือแล้ว
คึกแล้ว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 นะพ่อ ผมจะคึกแล้วนะ <laughs>
เอาลงให้ดีนะลง
อ่ะนอนลงนอนลงแล้ว นอนลงให้พ่อคัดดีๆแล้วให้พ่อเปาคัดให้ดีๆแล้ว โอ้โหปุ่นอ่ะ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 อุ้ยโชว์ครับโชว์อุ้ยผมชอบโชว์ครับผม
โอ้ยเปียกไปหมดแล้ว
ขัดให้ตัวดำๆหน่อยสิ
โอ้ย
จะไปไหนจะไปไหน
ถอยถอยถอย
ถอยเลยถอยเลย ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วพ่อ
ถอยไปนะ
ถอยถอย
ถอยไปหนาด้วยนี่
ถอย
ถอยไปหนาด้วย
แน่แน่แน่ จะไปไหน อาบน้ำยังไม่เสร็จเลย
ถอยไปหนาวะ
ไปไหนเนาะนั่นเอาไปแล้วไปแล้ว มีเสียงด้วยมีเสียงด้วยนะคะ ไปไหนเนาะ เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
โอ้ย
อาบน้ำเสร็จแล้วผมจะไปเที่ยว
ไปเที่ยวคุณ โอ้ อันนั้นที่เราจะไปเที่ยวยังเดียว
ยายวิ่งบอกว่าผมอาบน้ำรอแล้วผมจะไปเที่ยว วิ พ่อเปานี่ ไม่ผมไปเที่ยวเลย
กัดตูดแต่ว่าท่านเดียว
พ่อเปาบอกขัดตูดยังไม่เสร็จเลยมิ่ง
นายยังกัดว่าท่านเดียวด้วยนี่ เออ คุณ กัดตูดนี่มันเดียวเรียนออกมาหรอ
เปิดอ่ะเจ้าไก่ไปเลยเจ้าไก่ฉันไม่ได้ไปเที่ยวเลยฉันโมโหแล้วนี่ มิ่งบอกนะคะ
กำลังศูนย์ศูนย์
ศูนย์ จะหนีเที่ยวก็ไม่ได้พ่อเปานี่ เฮ้ยคัดผมอีกแล้วไปไกลๆเด้อน่ะเห็นว่า
ว้า
อีหลีแหละแม่เจี๊ยบมิ่งว่า
ศูนย์ศูนย์เฮ้ยอย่าไปเล่นขี้ดิน
<laughs> อย่าไปเล่นขี้ดินอาบน้ำเอาหันนี่
เฮ้ย อย่าเล่นขี้ดินอาบน้ำมาแล้วเออ
ด่างตูดด่างมิ่งตูดด่าง
เอาถูถู ถู
อ่ะเต้นอ่ะเต้นเร็วเต้นเร็วอ่ะยกขาเร็ว
เฮ็ด เฮ็ด
อ่ะยกขาเร็วมิ่งเร็ว
เฮ็ด เอาคือว่าถู เอานั่งลงดิ นั่งลง เอา ไปแล้วถูแล้ว ขอย่านเล่นเกียกนอนเกียกขี้ดินอยู่นี่ อาบน้ำปุ๊บต้องได้ถูตรงนั้นนาน
ปิ้ว <laughs> ปิ้วโอ้โหตัวดำนะคะ ตัวดำนะคะหล่อมากเลยครับตัวดำหล่อมากเลยว้าย
เอ๊ะไม่ได้กี่ดิน มา
อย่าเล่นกี่ดินป่ะ
มา
อย่าเล่นกี่ดินติ
จะเรียนดิน เอานั่งลงนั่งลงนั่งลงกัน
โอ้โห โอ้
เอาดิ
โห เก่งจังเลยเว้ย
ยกขาน้ำยกขาน้ำยกขาสูง
เก่งจังเลยเว้ย
เดี๋ยวนั่งลงนั่งลง เดี๋ยวอย่าขี้โกง โอ้หัวแสกหัวแสก เอาดิยกขายกขายกขาก่อนสูงสูงสูงเดี๋ยวยกขารอเดี๋ยว เอา โอ้ย
จะทำอะไรหรอก
ยกขารอแอปแหมแอปแหม
ก่อนอื่นก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ
นั่นนั่นนั่นไปอีกแล้วเด้เนี่ย
คอยเป็นกำลังใจให้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดติดตาม
เอา
กดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คอยรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะ
ปวด ปวดปวดปวด เอาพี่มา
ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ